พระสูตรนี้สะท้อนให้เห็นภาพพจน์อันสง่างามในขณะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมเทศนา มิใหญ่ร่างกายจะอยู่ในรูปลักษณ์แห่งชายชราผู้หนึ่ง โดยเนื้อหนังมังสาย่อมเหี่ยวย่นเป็นธรรมดาตามวัยอายุ ดังหลักฐานยืนยันจากพระบาลีเล่มที่ 19 ข้อ 963 มหาวาลวรรค สังยุตตนิกายมีใจความว่า ลำดับนั้นพระอานนท์ผู้มีอายุได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วลูบคลำทั่วพระกายของพระผู้มีพระภาคอยู่ พลางกล่าวถ้อยคำนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้น่าอัศจรรย์ ข้อนี้ไม่เคยมีมาก่อน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้ชวีวันของพระผู้มีพระภาค ไม่บริสุทธิ์ผุดพองเหมือนแต่ก่อน และพระกายก็เหี่ยวย่นย่อนยาน มีพระองค์ค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งพระจักษุโสตะ คานะ ชิวหา กายะ คำตอบรับจากพระผู้มีพระภาคก็คือ ต้องเป็นอย่างนั้น และทรงชี้แจงต่อไปอีกว่า ความชรามีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้มีซ่อนอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีซ่อนอยู่ในชีวิต ชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยานมีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายอย่างนี้แหละ พระผู้มีพระภาคตรัสสรุปในที่สุดว่า โธ่เอ๋ย ความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย ความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจบัดนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน
โอหนอ ความเป็นปึกแผ่นนี้ สำคัญยิ่งนัก และเพราะเหตุว่า หน้าที่อันนี้บริบูรณ์แล้วนี่เอง มหาบุรุษ ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ถึงวัย80 ปี ดุจเกวียนเก่าคร่ำคร่า หากจะอยู่ต่อ ก็ต้องซ่อมแซม จึงทรงปลงอายุสังขาร คือกำหนดวันปรินิพพาน ในระยะนั้น ได้ทรงย้ำเตือนไว้มาก ในเรื่องของการอาศัยธรรมที่ปฏิบัติดี มีแล้วในตนนั่นแหละ เป็นที่พึ่งแห่งตน มิใช่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง
พระราชกรณียกิจเสร็จสิ้นลงอย่างบริบูรณ์งดงามที่สุดแล้ว ทรงดำรงพระชนชีพอยู่ด้วยธรรมะที่แสดงทั้งโดยกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม แม้เมื่อวาระสุดท้ายก็ทรงอำลาโลกไปด้วยความเรียบง่าย ทิ้งสรีระร่างกายบนแท่นหินใต้ต้นรังคู่ และทิ้งท้ายไว้ด้วยธรรมเป็นปัจฉิมโอวาท ย้ำในสิ่งที่ได้เตือนไว้เมื่อวันปลงอายุสังขาร ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด